สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขช่องกระโดดหรือช่องสลับนะครับของโมโต CP 1600เป็นตัวนี้นะครับ ช่องสลับหรือช่องกระโดดในกรณีแบบนี้นะครับ สมมติว่าเรามีอยู่ 10 ช่องนะครับประมาณนี้นะครับ เครื่องเขาเซตค่าไว้ ให้เป็น auto คือช่อง 1 อย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ว่าเราไปใช้ที่ช่อง 5 อย่างนี้นะครับ พอไปใช้ที่ช่อง 5 เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ สักพักมันก็จะเด้งกลับมาเป็นช่องที่ 1 ก็คือ ช่อง ที่เขาตั้งไว้นะครับเรามาดูตัวอย่างพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมสมมุติว่า อันนี้เป็นช่องที่1นะครับ162นี่คือช่องที่1ทีนี้ว่าเขาจะวอกับช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับเวลาเขาวอก็วอช่องนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็วอเสร็จก็ปล่อยมือนะครับ ทีนี้มันก็จะเด้งกลับเป็นช่อง1 auto นะครับสักพักนะครับ มันจะเด้งกลับ นี่ครับเห็นไหมครับมาแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะเด้งกลับเห็นไหมครับ มาเป็นช่อง1เห็นไหม นี่ครับแบบนี้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับก็คือ ให้เราไปปิดที่เราเซตไว้นะครับ ก็คือช่องที่1ให้เราไปปิดนะครับ วิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ปิดเครื่องนะครับเราจะเซตค่าไม่ให้มันเด้งกลับ หรือไม่ให้มันเปลี่ยนนะครับ ปิดเครื่องครับ ให้กดตัวบนนี้ครับ กดแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ กดแช่ไว้ปุ๊บ แล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บ เครื่องมันขึ้น backlight แบบนี้ก็ปล่อยมือนะครับทีนี้ ให้กดลูกศรมาทางขวานะครับขวามือนะครับ กดมาเรื่อยๆครับ จนเจอคำว่า Channel นะครับเจอคำว่า Channel ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด PTT 1ทีนะครับกด PTT 1ทีครับปุ๊บ มันจะขึ้นเมนูนี้มานะครับ เสร็จแล้วให้ท่านกดลูกศรมาทางขวา1ทีครับปุ๊บ มันจะขึ้น Prime Time CH นี่นะครับตัวนี้ ให้ท่านกดPTT 1ทีนะครับปุ๊บ ตัวนี้ก็คือช่อง Standby นะครับที่ว่ามันเด้งกลับก็คือเขา Standby ไว้ที่ช่อง1เห็นไหมครับเราจะเอาช่องไหนมา Standby แล้วก็กดเลือกเอานี่ครับเราก็เลือกเอาว่าจะ Standby ช่องไหน ในกรณีนี้เราไม่เอา Standby เราจะปิดนะครับ ก็กดให้เป็น Off นะครับ กดลูกศรมาทางซ้ายให้เป็น Off ให้เป็น Off แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด PTT 1ทีครับปุ๊บมันจะขึ้นบอกว่า Save นี่ก็คือยืนยันการ ยกเลิก Prime Time นะครับ ก็คือหมายความว่ามันก็จะไม่เด้งกลับแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราปิดเครื่องเลยครับ ปิดเครื่องเลย นะครับ ทีนี้เราก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ เปิดเครื่องขึ้นมา เมื่อกี้นี่เขา standby เป็น 162 ตัวนี้นะครับทีนี้เราเอาไปที่ช่องนี้ดูนะครับ ทีนี้มันจะเปลี่ยนไหมนะครับ เพราะว่าเราปิดไปแล้วนะครับ มันก็ไม่เปลี่ยนนะครับสักพักหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับ คือช่องมันไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าเราปิดไปแล้วนะครับวิธีแก้ไขช่อง Prime time นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู มีหลายท่านนะโทรมาถามว่าช่องมันกระโดดช่องมันสลับมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ บางท่านก็บอกว่าเครื่องเสียบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ที่จริงแล้วเจ้าของเดิมนะครับเขาเป็นเซตค่าไว้นะครับวิธีแก้ไขก็ทำตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ